สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแล้วนะคะ คลิปวิธีการทำน้ำเขียวที่เพื่อนๆรอคอยค่ะ ทำน้ำเขียวเพื่ออะไร ทำน้ำเขียวเพื่อเลี้ยงลูกไรนะคะ เลี้ยงลูกไรไปทำไม เลี้ยงลูกไรเพื่อเป็นอาหารของปลากัดของเรานั่นเองนะคะ น้ำเขียวในที่นี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ เขาเป็นสาหร่ายเซลล์เดียวค่ะ ชื่อว่าคอเลลล่านะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปชมวิธีการทำกัน
สูตรที่ได้จาก ผมไปหรือว่าได้เขาเรียกว่าสูตรมาตรฐานนั่นคือสูตรแดดปกติ
ค่ะ ค่ะ แดดปกติ อันนี้เรากำลังจะพูดถึงสูตรแดดปกติกันนะคะเพื่อนๆ
นะครับ สูตรแดดปกตินะครับถ้าสูตรแดดปกติเนี่ยก็จะเป็นสูตรสากลทั่วไปก็คือเนี่ยน้ำ20
ค่ะ
ลิตรปุ๋ย
20 ลิตร 1 ถังปุ๋ย
แล้วก็ปุ๋ยอย่างละช้อนก็จะมีปุ๋ย
อย่างละช้อน
สูตรเสมอ
นี่เราไม่ได้เตรียมกันไว้ล่วงหน้านะคะเพื่อนๆบังเอิญคุณเขามีอยู่แล้ว
ไม่อันนี้ ใช่ นี่ก็จะเป็นปุ๋ย
16 16 16
ใช่15 15ก็ได้
ก็ได้ ขอให้เป็นสูตรเสมอ
ก็เรียก ขอให้เป็นสูตรเสมอ
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็จะมีปุ๋ยยูเรีย
ยูเรีย
ยูเรียที่รู้ๆกันก็จะเป็นเม็ดสีขาว
ค่ะ ยูเรียนี้ก็จะเป็นตัวหน้า
นะครับ ครับก็
ยูเรียนี้เท่าไหร่ 46
4600
00 ค่ะ
นะเสร็จแล้วเราก็จะมีลำละเอียดเนี่ยเราจะใส่2ช้อน
2 ช้อนโต๊ะ
สองช้อนกินข้าวครับ
โอ้ เล็กๆน้อยๆจริงๆเลยเนาะ
เอาแบบง่ายๆ2ช้อนกินข้าวเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
อามี
กากน้ำตาล อามิ
ไม่ใช่ นั่นเนี่ยคือเยาวชนหลายคนจะสับสนมาก
จะสับสน ป้าตุ้ยก็สับสนค่ะ สรุปว่าอันนี้คือ
อันนี้คือ
ไม่ใช่กากน้ำตาล
ไม่ใช่เป็นกากผงชูรส
กากผงชูรส
ครับ
หาซื้อได้ที่ไหนอะคะแบบนี้
อันนี้จริงๆต้องณตอนนี้ของเราเนี่ยสั่งจากโรงงานแล้วก็เพราะว่าเขา
อ๋อเพื่อนๆต้องหาแหละ
ทีนี้ก็พอการแพร่หลายด้วยทางเฟซทางอะไรเนี้ยโอ้ยจะมีใน Lazada ก็มีผมเคย
ส่งขาย
search ดูมี
มี
เดี๋ยวนี้มีแล้ว
เพื่อนๆลองหาดูนะคะ แล้วเราก็ซื้อมาครั้งเดียวเนี่ย เราก็สต็อกไว้แบบนี้
ก็เพราะมันใช้นิดเดียวเหมือนว่าเราซื้อมาขวดหนึ่งเนี่ยเพราะมันใช้สองช้อนโต๊ะเหมือนกัน
2 ช้อนโต๊ะเท่ากับลำนะคะ
ใช่เท่ากับเรา
นี่เทเก็บไปก่อน เอาละ เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปในน้ำของเรา
นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่า
ทำดูเลย
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ มีน้ำใจ ป้าตุ้ยโชคดีจริงๆ น้ำนี่น้ำฝนก็ได้
ถ้าน้ำประปาดีที่สุดถูกไหม
อ้าว เป็นอย่างนั้น
เพราะว่าการผ่านการระบบฆ่าเชื้อมาแล้ว
อ๋อค่ะ อยากได้น้ำสะอาดแบบนั้นที่ไม่มีอะไรมารบกวนเลย
ถูกไหม เพราะว่าจริงๆแล้วแต่การปลูกต้นไม้เนี่ยถ้าเอาจริงๆน้ำอะไรก็ได้แต่เรานึกถึงตอนที่เราเอาไปใช้กับลูกไร
ไม่มีเศษ ค่ะ
และเอาไปต่อ ยอดกับปลากัด
ควรจะสะอาดน้ำต้นทุนควรจะสะอาดมา
ควรจะสะอาด
โอเคค่ะ
เพื่อที่เราจะคุม การบุกเชื้อโรคของในฟาร์มได้ดี
ค่ะ
ถูกไหมก็
น้ำประปาก็ไม่ต้องพักน้ำนะคะพักไหมไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลย
น้ำประปาไม่ต้องพักน้ำ
ไม่ต้องเลย
งั้นน้ำประปากันเลยค่ะเพื่อนๆ ง่ายดี
น้ำประปาก็คือเนี่ย
ใส่มา
เราก็เตรียมน้ำไว้ เราจะหมักปุ๋ยไว้ก่อนแต่เราจะไม่ได้หมักในถังนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมาหมักแยกไว้
อ๋อหมักหัวเชื้อซะก่อนเลย
ใช่หมักหัวเชื้อ
โดยใช้เริ่มต้นที่แบบเดิมเลยนะคะ
นะครับ
ปุ๋ยสูตรเสมอ 16 16 16เนี่ย1 ช้อน
คือเสมอ หนึ่งช้อนเนี่ย ก็จะเป็นช้อนเสมอเสมอ
ไม่พูนด้วย
คือไม่เวอร์ไม่ตัก
ค่ะ
ถูกไหมเราก็จะมาตักแบบเสมอเสมอแบบ
แบบนี้
แบบนี้แล้วก็ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
อันนี้คือปุ๋ย
น้ำก็ประมาณครึ่งขันนะคะเพื่อนๆ
น้ำหมักเนี่ยเท่าไหนก็ได้
เท่าไหนก็ได้
จุดประสงค์คือต้องการให้เม็ดปุ๋ยละลาย
ละลายอ๋ออย่างนี้นี่เอง
นะครับ เม็ดปุ๋ยละลาย ใส่ไปหนึ่งช้อน
1ช้อนเหมือนกันนะคะอันนี้คือยูเรีย
เสร็จแล้วก็จะมีลำ
ลำ2ช้อนป้าตุ้ยจำได้อามิ2ช้อนโอ้สูตรง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ
เนี่ยลำแต่ลำเนี่ยก็คือเราก็
2 ช้อนพูน
จะ สองปุ๊ก็คือก็ตักธรรมชาติไม่อะไรมากปั๊บ
พูนซะขนาดนี้ โอเค
เสร็จแล้วก็จะมามี
อามิ
อามิ นี่อย่าพูนนะเพราะมันพูนไม่ได้เดี๋ยวมันล้น
ค่ะ ล้น <laughs> ใครพูนได้ก็ตามสบาย1
เนี่ยสองช้อน
2 ค่ะ
นี่อันนี้คือเราจะหมักไว้อย่างนี้ อย่างน้อยๆนะครับ8 ชั่วโมง
8ชั่วโมง
ปั๊บอันนี้เราเอาสูตรรวบรัดเลยถ้า
ค่ะสมมติ8ชั่วโมงผ่านไป
เราได้ 8 ชั่วโมงผ่านไป เราก็ จะเอามากรอง
ต้องกรองด้วย
นะครับเพราะเวลาเราเอาไปใช้เนี่ยเราจะไม่เอากากลำ เราจะไม่เอากากลำลง
อ๋อ ลงไป
ไปใช้
สมมุติว่าทิ้งไว้8ชั่วโมงแล้วนะคะเพื่อนๆ
สมมุติว่าทุกอย่างนี่ครบ8 ชั่วโมงแล้วปุ๋ยละลายดีแล้วอะไรดีแล้ว
ครบ ข้ามคืนก็น่าจะได้ทำตอนเย็นตอนเช้าใช้นะคะ
ใช่ ใช่เสร็จแล้วเราก็จะมา เตรียมน้ำเดี๋ยวนะเนี่ยพอเราก็จะมีถังน้ำเปล่าเตรียมน้ำมาให้เต็ม
ค่ะ
ให้เกือบเต็มอย่าเต็ม
เหลือพื้นที่ไว้นิดนึง
เว้น เหลือพื้นที่ไว้ปล่อยหัวเชื้อ
ค่ะ ค่ะนิดนึง
นะครับ เหลือพื้นที่ปล่อยหัวเชื้อ เสร็จปุ๊บเราก็จะมากรองทุกอย่าง ออกเอาแต่น้ำเพียวๆลงไป แค่นี้เนี่ยเราก็จะเอากากพวกอะไรของลำเนี่ยทิ้งไป
ทิ้งไป
ไม่ใช้
ไม่ใช้ใช้แต่ตรงนี้ใช่ค่ะ
เนี่ยสายพันธุ์สาหร่ายเราควรจะเป็นสาหร่ายคลอเรลล่า
ค่ะ
นะครับเราจะไม่เอาน้ำตะไคร่น้ำบ่อข้างบ้านเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
บางคนเลี้ยงปลาดุก
ป้าตุ้ยเลี้ยงปลาดุกเอาน้ำปลาดุกมาใช้เลย
แล้ว
<laughs> เลี้ยงลูกไหลใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วได้ผลไหมครับ
<laughs> ไม่เอาเราไม่พูดถึงตรงนั้น
โอเคเนี่ยก็คือน้องแหละคนจะพี่น้ำปลาดุกผมเขียวปีเลยทำไมลูกไรไม่ขึ้น
<laughs> ค่ะ มันสับสน อ๋อไม่ได้นะคะเพื่อนๆ
ไม่ได้นะครับจำเป็นที่จะต้องปลูกสาหร่ายคลอเรลล่าอันนี้คือขั้นตอนการปลูก
อ้าวป้าตุ้ยแนะนำผิดไป ค่ะคอเลราเท่านั้น
นะครับ
ค่ะ
เนี่ยเราก็จะมาปั๊บอันนี้คือเราปลูกไว้เป็นก็ล้านล้านต้นแล้วเป็นต้นทุนแล้ว
ต้นทุน เรามีหัวเชื้อน้ำเขียวว่างั้นเถอะ
ก็คือเนี่ย
ต้องเป็นน้ำเขียวที่เป็นสาหร่ายคลอเรลล่าคือถ้าคนดูเป็นจะดูเป็นนะคะ
นะครับ ใช่
ถ้ามันเขียวตะไคร่คนละเรื่องนะ
คนละเรื่องว่าง่ายเลยจริงๆควรจะหาซื้อจากบุคคลที่เขาทำเป็น
ค่ะหรือกรมประมงข้างบ้าน
ถูกต้องครับใช่
ค่ะ อย่างนี้ง่ายๆเลยกรมประมงข้างบ้านมีแน่นอน
มีแน่นอนนะครับ
เกษตรประมง
เกษตรประมงมีแน่นอนเพราะอันนี้
มี ลองไปถามหาดูนะคะ
มันอยู่ในหน่วยงานวิจัยเขา
ขอหัวเชื้อเข้ามา
ใช่
หลังจากนั้นเราตวง
เสร็จแล้ว ปั๊บเราก็เอามาปลูก
ค่ะ
ปั๊บเนี่ยเราได้มาแล้วเราก็
มีมากใส่มากมีน้อยใส่น้อย
เทปลูกไปเลย
นี่คือ
เนี่ย
ใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปแล้ว
จบ
แล้วจบแล้ว
แล้วอันนี้ก็รอโต
ค่ะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ สีในมือถืออาจจะหลอกๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่คือวันหนึ่งนะคะ
จริงๆนี่คือวันหนึ่งก็คือจะเกือบใส
นี่คือวันหนึ่ง จะเกือบใสอีก 3-4 วันนะคะ 3-4 วันหลังจากที่เราทำเราก็จะได้เข้มขึ้นนะคะ
เข้มขึ้นก็คือการขยายตัวของสาหร่ายคลอเรลล่าเริ่มหนาแน่นขึ้น
หนาแน่นขึ้น
เริ่มหนาแน่น
ติดแล้ว
ติดแล้วแต่ถามว่ายังใช้ได้ไหมยังใช้ไม่ได้
ยังไม่ควรใช้
ยังไม่ควร ด้วย1 วัน 3 วันอยู่วันเนี่ยก็คือ
แอมโมเนียไหมคะ
แอมโมเนียของปุ๋ยเนี่ยจะยังสูงอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับยังสูงอยู่แล้วก็ถ้าบางคนที่เอา <coughs> บางคนที่เอาไปใช้แล้วไปผ่าน้ำเยอะๆถามว่าได้ไหมได้แต่มันจะส่งผลให้กับลูกไรไม่บูมเพราะว่าเหมือนมีอาหารน้อยนิด
จะเป็นพิษต่อปลานะ ต่อลูกไร เจือจาง ค่ะ ใช่สรุปว่าเราต้องทิ้งไว้กี่วันดีเอ่ย
อย่างน้อยๆเลยอ่ะ10 วัน
ค่ะ 10วัน เราไปดู10วันกันค่ะ ก็คือน้ำเขียวที่เราใช้ได้แล้วประมาณ 10 วันพร้อมใช้นี่จะเป็นสีแบบนี้นะคะเข้มๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
ที่ พร้อมใช้ เนี่ยนะของผมเนี่ยอย่างน้อยๆที่ผมสามารถเก็บไว้ได้เนี่ยปลูกไว้ได้เนี่ย1 เดือน
ค่ะ ค่ะ 1เดือนทำเป็นรอบ
ทำเป็นรอบว่าอันนี้ใช้อันนี้ก่อนเก็บอันนี้ไว้ปลูกอันนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาครบกันหมด
ค่ะ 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 หมุนเวียน
หมุนเวียน
ค่ะเราจะต้องมีใช้เรื่อยๆเพื่อนๆต้องวางแผนเอาเองนะคะอย่าทำส่งเดชไป
เนี่ยถ้าป้าตุ้ยหันไปเห็นที่โรงน้ำเขียวผมจะแบ่งไว้เป็น4ชุด
ค่ะ นี่
4กะละมัง4 กะละมังต่อ1ชุด
4 ค่ะ
แต่อันนี้คือจุดประสบความสำเร็จของเราแล้วเราสามารถควบคุมลูกไรได้อะไรได้ก็คือเนี่ยเราก็จะใช้หมุนเวียนกับอันนี้คือโรงที่ 1นี่คือโรงที่ 2โรงที่3
ค่ะ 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 น้ำเขียวเมื่อเขาบูมเต็มที่แล้วเราใช้ไม่หมดนะคะเขาก็จะเกิดอาการ drop หรือว่าอยู่ดีๆก็หายไปค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
มันเขาเรียกว่าที่ผมเคย fix ไว้เนี่ยถ้าเกินเดือนเนี่ย
ค่ะ
เริ่มมีปัญหาแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าพอความหนาแน่นเยอะข้างล่างเริ่มตายแสงไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะสรุปก็คือถ้าสมมุติว่ากว้างแล้วตื้น ก็น่าจะดีกว่าแคบแล้วลึกพูดถึงภาชนะนะคะ
ใช่ ใช่พูดถึงภาชนะ
เพื่อนๆต้องลองทดลองกันเอาเอง
แต่ทีนี้พออย่างแคบๆพื้นที่น้ำน้อย
ค่ะ
เขาเรียกว่าพอแดดส่องเต็มๆเนี่ย
ค่ะ
อุณหภูมิน้ำจะสูงก็ไม่ต่างอะไรกับเราเอาผักไปต้ม
ค่ะ เนี่ยก็ต้องดูอีกโอ้เห็นไหมมันก็มีแบบว่าเยอะเหมือนกันปัจจัยนะคะเพื่อน
เห็นไหม แล้วก็ ปัจจัยมันหลายอย่างเพราะฉะนั้นหนึ่งเลย ที่ผมใช้ความสูงเนี่ยถ้าแดดเต็มๆเลยแล้วความสูง30
ๆค่ะ
30-40 เซนเนี่ย
ค่ะไม้บรรทัดหนึ่ง
กำลังดี
ฟุตหนึ่งกำลังดีคุณจิตกรแนะนำว่าหัวเชื้อลูกไลของเราเนี่ยนะคะก็ควรจะเป็นลูกไลที่ถูกฝึกให้กินสาหร่ายคลอเรลล่ามาค่ะเปรียบเสมือนกับเด็กบางคนนะคะทานหมูทานไก่แล้วไม่เคยทานผักค่ะเช่นเดียวกับลูกไลนะคะถ้าเป็นลูกไลทั่วไปอาจจะไม่สะดวกที่จะกินผักก็คือเติบโตช้านะคะเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าให้ไปขอที่ประมงอำเภอหรือประมงจังหวัดนะคะเพื่อนๆ
มันเหมือนกับว่าสภาวะของลูกไรธรรมชาติเนี่ยเขากินจุลินทรีย์เป็นหลัก
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นว่า
แล้วทำไงดีแล้วทำไงดี
พอมาอยู่ๆมาเปลี่ยนให้กินสาหร่ายให้มากินผักเนี่ยเหมือนเด็กบางคนไม่กินผักอ่ะ
ค่ะ โอ้นี่นะคะตัวแน่นๆเลยอ่ะ
เหมือนเด็กบางคนไม่กินผักก็จะเป็นในรูปแบบว่าพออยู่ๆมามีแต่ผักเขาก็อาจจะ ไม่เจริญอาหาร
อ๋อ
ก็เพราะฉะนั้นลูกไรเนี่ยถ้าคุณทำสูตรสาหร่ายคลอเรลล่าแล้วคุณควรที่จะหาลูกไรที่เขาเลี้ยงด้วยธรรมชาติไอ้เลี้ยง
แล้วอย่างนี้ประมงจะมีให้เราไหมคะ
โอ้มีถ้าประมงเขาทำ
เอาล่ะถ้าเราไปขอน้ำเขียวที่ประมงเราขอลูกไลมาด้วย
แต่อย่าเพิ่งขอมานะวันนั้นเอาจริงๆนะครับคุณต้องปลูกสาหร่ายให้
ให้สำเร็จก่อน10 วันก่อน
ใช
แล้วค่อย่ไปขอมา
ค่อยไปขอมา
โอเคค่ะนี่มีลูกน้ำด้วย แล้วหลังจากนี้เราทำยังไงคะเมื่อเรามีหัวเชื้อแล้วได้สเปคลูกไลตามที่เราต้องการและลูกไลที่เติบโตมาจากสาหร่ายเซลล์เดียวก็คือคอเลล่าเนี่ยนะคะเราก็จะเติมน้ำแบบนี้นะ สูตร1ถัง
สูตรหนึ่งถังเราก็จะใช้แค่ ประมาณ5 ลิตร
ค่ะ
ประมาณ5 ลิตรเอามาเจือจางน้ำ
5 ลิตร 5 ลิตรแล้วก็ใส่น้ำลงไป
เนี่ย การเจือจางน้ำก็เท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ น้ำไม่ระบุเลยนะคะไม่จำเป็นต้อง 1 ต่อ 1หรืออะไร
เพราะ ไม่ฟิก แค่ว่าแอมโมเนียเคลียร์
โอเคจบเลย
ถูกไหมแอมโมเนียเคลียร์เนี่ย
ลูกไลเราจะได้อยู่กันสบายๆหน่อย
ถูกต้อง
แต่อาหารเนี่ยเราต้องรู้แหละว่าอาหารมากน้อยขนาดไหนลูกไลประมาณขนาดไหน
ใช่ เสร็จแล้วเราก็มาหาหัวเชื้อ
หัวเชื้อลูกไล
อันนี้ ผมเอาไปใช้เท่านี้นั่นหมายความว่าเกินพอกับการกระจาย
อ๋อหัวเชื้อแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ถึงช้อนชาอ่ะป้าตุ้ยว่า
โอ้เจอนิดเดียว ไม่ ช้อนชา
ช้อนชาช้อนชาช้อนชาพูนพูนเสร็จแล้ว
ช้อนชาพูน
เอาช้อนชาพูนพูนนั้น
แล้ว
ใส่ลงไปในหัวเชื้อ5
เราใส่
ลิตร โอ
จริงๆเนี่ย้ใส่เยอะเยอะเกินไปด้วย
แค่เยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ
เห็นไหมพอการกระจายตัวเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
การกระจายตัวจากช้อนชาเนี่ยเริ่มเต็มพื้นที่แล้ว
ใช่แค่นิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆเต็มพื้นที่แล้วโอ้โหเป็นป้าตุ้ยที่ใส่เป็นถ้วย
เป็นนิดเดียว แล้ว อ๋อ อันนั้นสูตรใหญ่ใช่ไหม
โอเคค่ะได้แล้วเรียบร้อย1ช้อนชานะคะ
อ๋อ แล้วทีนี้ อย่างที่ผมบอกอัตราลูกไรหนึ่งตัวเนี่ยถ้าพอเริ่มกระจายตัวเราจะเริ่มเห็นเป็นตัวนับได้แล้วอย่างที่ผมบอกไงว่าหนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขากินสาหร่ายคลอเรลล่าที่มีอยู่เนี่ยแล้วเขาก็จะเกิดลูกออกมา
ค่ะ ค่ะ
5 ตัว 10 ตัวก็ว่าไปและห้ามาแบ่งอีกห้าตัว
เขาแบ่งตัว ขยายพันธุ์ออกมา
แล้วพอเขามีอายุสั้นนั่นหมายความว่าประมาณวันสองวันเขาก็จะโตเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกรุ่นหนึ่งแล้วถูกปะ
ค่ะ ค่ะ
อีก10 ตัวนั้นมากลายเป็นพ่อพันธุ์นั่นหมายความว่าณตอนนี้ถ้าในนี้มี10,000 ตัว
ค่ะ
พรุ่งนี้จะเป็น50,000 ตัว
ค่ะ
ถูกไหมเริ่มแน่นขึ้นเริ่มแน่นขึ้นแล้ว50,000
ค่ะ
ตัวนะก็จะลุมกินโต๊ะจีนตรงนี้
ค่ะ
หมด
ค่ะ
พอหมดปุ๊บเนี่ย น้ำอาจจะกลายเป็นสีนี้
อืม
เห็นไหม
ก็คือเราจะเห็นว่าน้ำเขียวมัน drop ลงไป
น้ำ
สีอ่อนลงไปจางลงไป
จางลงไปอย่างเห็นได้ชัด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในกรณีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่เติมอาหารเนี่ย พวกเนี้ยพอเขาตรวจจับว่าอาหารหมดแล้ว
อ๋อเขาก็จะหยุด
เขาจะไม่แบ่งตัว
กลายเป็นไข่แล้ว
กลายเป็นไข่
ค่ะ
เนี่ยอย่างที่สังเกตว่าเอ้ยพี่ทำไมของผมลูกไร drop ไปทำไมลูกไร
ค่ะ
คุณต้องมาประเมินจากอาหารของคุณด้วย
ค่ะ
อันนี้คือ
บ่อที่พร้อมเก็บเกี่ยว
นี่ เราก็จะเก็บเกี่ยวหมดเลย
อ
ในการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะมาประเมินจากปลาในฟาร์มในการทำด้วย
ืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอุ้ยคุณมีปลาอยู่10 ตัวคุณมาทำลูกไรเป็นกระมังใหญ่เงี้ย
อ่า อ่าที่เหลือเสียดายเลย
เพราะว่าที่ฟาร์มเราจะกินลูกไรสด
ค่ะ
เกือบทั้งหมดเราจะไม่ฟิตไม่แช่แข็ง
เราก็คือจะเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งน้ำนี้ไปไหมคะ
จะทิ้งจนกว่าว่าชัวร์แล้วว่าหมดเพราะว่า
อืม
เวลาเราเก็บเกี่ยวเนี่ยมันก็จะมีกากมีลูกมีอะไรมันที่แบบว่าจะค่อยๆเจริญตัวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม
อืม ก็จะเป็นแบบนี้
ถามว่าเหลือไหม
ก็ยังเหลือสรุปว่าเราไม่ทิ้งน้ำเราเก็บเกี่ยวแต่เราก็ไม่ทิ้งน้ำ
ก็ยังเหลือ ว่าง่ายเลย เราต้องมีพื้นที่ในการวน
ค่ะ
เหมือนสาหร่ายคลอเรลล่าเหมือนกัน
ค่ะ
มีพื้นที่ในการวนมีเขาเรียกว่าปริมาณในการวน
อ๋อเข้าใจแล้วเก็บเกี่ยวไปแต่เราก็ยังไม่ทิ้งน้ำเราดูซิว่าพรุ่งนี้เนี่ยยังจะมีเป็นตัวอีกไหมจากไข่เป็น่ตัวอีกไหมพรุ่งนี้มีไหมมะรืนมีไหมถ้าแน่ใจว่าไม่มีแน่ๆแล้วคราวนี้แหละเทน้ำทิ้ง
อ่า ใช อ่า ก็ เทน้ำทิ้ง
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์แล้วก็นำไปปรับใช้ในฟาร์มของตัวเองได้นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ คุณจิตรกรก็มีรางวัลสำหรับเพื่อนๆนะคะ 5 รางวัลค่ะ เป็นไม้ล่อปลากัดนะคะ 5 ชิ้นนะคะสำหรับ 5 ท่านที่ดูคลิปของป้าตุ้ยจนจบจนถึงณตอนนี้นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆใส่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ 5 ท่านแรกนะคะ ใต้คลิปนี้ค่ะป้าตุ้ยจะส่งไม้ล่อปลากัดให้เพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ป้าตุ้ยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ